วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องปั่นไฟ PO.LO นะครับ จี ที สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ไอ สามจุดห้า กิโลวัตต์ แม็ก สามจุดแปด กิโลวัตต์นะครับ นี่คือซิงซิงเลยนะครับ ยังไม่ทันได้ใช้นะครับ แกะกล่องมานะครับ ยังน้ำมันเครื่องยังไม่ได้เติมเลยครับ ซื้อมาน้ำมันเครื่องไม่ได้เติมให้มานะครับ เราจะมา ใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็จะลองเทสดูนะครับ กับไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับผม กับเครื่องเชื่อม ดูว่าจะทำงานได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามา รอ ชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับผม ซื้อมาน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้เติมมา น้ำมันเครื่องก็หมุนออก นี่ฮะ ถ้าซื้อยี่ห้อนี้มาต้องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องมอไซค์สี่จังหวะ กลวยก็ไม่มีนะครับ
นู่นไงขวดที่ตัดไปตะกี้เนี่ยอยู่บนนั่นน่ะ
ใส่แบบลูกทุ่งไปเลย กลวยไม่มีดูซิจะหกไหม น่าจะหกนะครับทุกคน ไม่เหลือครับ เชื่อผมได้เลยว่าไม่หกไม่เหลือครับ เติมน้ำมันเครื่องเท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกนะครับผม แต่เราก็จะใส่ไปก่อน มันมีขีดของมันอยู่นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าต้องเติมเท่าไหร่ แล้วก็ได้ไหลย้อยลงมาแล้วครับ ก็น่าจะประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ เครื่อง สอง เครื่อง สองร้อยยี่สิบ ซีซีนะครับ ช่วงนี้ก็ พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จเราจะมาเติม น้ำมันแล้วก็ จะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ เนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด น้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปด นะครับ ไม่ถึงลิตรนะครับ เขาบอกว่า ให้ใส่เสมอปากล่างนะครับ ผมก็ได้เอียงลงมาดูแล้วนะครับ ก็นี่นะครับผม ก็จะล้นๆหน่อยๆนึงครับ ทำการปิดเข้าไปครับ ใส่เผื่อไว้ก่อนนะครับ จริงๆผมว่าน่าจะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แต่ผมใส่ ศูนย์จุดแปด ก็จะทิ้งก็เสียดายนะครับ หมดไป ศูนย์จุดแปด นะครับ ได้แล้ว เหมือนเดิมครับกลวยไม่มีนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับกลวยไม่มีก็จะสูตรเดิมครับ เติมน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำมันเราจะใช้อะไรดี น้ำมันก็ เหมือนเดิมครับหกแน่นอนครับ หกแน่นอนเดี๋ยว เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปหากลวยมาก่อนนะครับหยุดแป๊บหนึ่งครับ ไปหากลวยมาได้แล้วนะครับ ก็ซื้อมา แพงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้กลวย เราก็จะเติมน้ำมันลงไปนะครับ ความจุถังน้ำมัน เอ่อ อยู่ที่ ไม่ได้บอกนะครับ ก็ช่างมันนะครับไม่ได้บอก แต่ก็ ใส่ลงไปครับ แกลลอนนี้ห้า ห้าลิตรนะครับซื้อมา ก็น่าจะใส่สักครึ่งนึงนะครับ
หยดเต็มแล้ว หยดเต็มเครื่องแล้วตูดมันอ่ะ
แล้วทำไมต้องไหลออกด้วยอ่ะ ก็ไหลเละเทะไปหมดแล้วครับตอนนี้ ก็เติมแค่นี้ก่อนแล้วกันประมาณ สองจุดห้า ลิตรนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการ ไหลสะทรายลงมานี่นะครับ ไหลโดนปลั๊กไฟด้วยนะครับ เช็ดออก และแล้วก็ลงดินเรียบร้อยครับผม คือเจ๊งกระบงทุกอย่างครับ ฝาก็ได้หล่นลงมาใส่ดินเป็นที่ ประจักษ์ตาแก่ทุกท่านแล้ว ก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ว่ามันเอียงออกเอียงเอียงเอียง และแล้วแก้วน้ำก็ได้ ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูฝั่งนี้นะครับทุกคน ดูฝั่งนี้ครับ ก่อนสตาร์ท โก้นี้ครับ เปิดก๊อกน้ำมันนะครับผม ใกล้ๆนะครับมองเห็นป่ะครับก๊อกน้ำมันแอบไว้นี่นะครับ แล้วก็การเปิด on นะครับ สวิตช์สเวิร์กอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วโช้คเขาก็บอกว่าให้ดันมาก่อนนะครับ ดันทางไหนอ่ะ ดันทางนี้เหรอ มั้ง ของเดิมอยู่ทางนี้ดันทางนี้เหรอ แล้วก็จะทำการ test run นะครับ มีสวิตช์หรือเปล่าครับ มีนะครับผม มาดูสิว่า <laughs> อันนี้บอกว่าอะไรเนี่ย ใส่น้ำมันเครื่อง
สตาร์ท
on กระโชก off มาทางนี้ on ไปทางนู้นโอเคถูกแล้วก็กด กดสวิตช์ on ครับ on ตรงนี้นะครับ Engine on พอเครื่องติดแล้วก็ ปิดโชค อะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับ ว่าติดดูนะครับผม โบกแรกก็ไม่ติดนะครับ ดูโบกที่สองนะครับ ก็ยังไม่ติดนะครับผม คนโฆษณาบอกว่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับแต่ดูหน้าผมนะครับ ติดสวิตช์เรียบร้อยครับผม
ผ่าน
ไปไม่ได้นะครับ มองเห็นป่ะ ร้อยยี่สิบนะครับผม เราก็จะมา test กันดูนะครับ ติดแล้วก็ให้ไป ตรงนี้บอกว่า ถ้าเครื่องติดให้เราไปปิดโช้ค ตรงนี้กด on ใช่ป่ะ มันต้องเปิดเหรอ อ๋อ นี่คือใช้เสร็จ
ใช้เสร็จก็ถึงจะปิด ไม่ใช่ว่าใช้ยังไม่ได้ใช้ไปปิด
ลองดูใหม่ลองดูใหม่ ดึงมาทางนี้มันไม่ติดอ่ะมันต้องเปิดทางนี้อ่ะ ก็ครับ ใช้กับ ใช้กับใบตัดนี่ครับ สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ไม่ใช่ตีลังกานะครับผม ก็เวลาเรา กดนี้อันนู้นก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ ก่อนนี้นะครับ ก็เวลาเรากดนี้อันนู้นก็จะเร่งขึ้นอัตโนมัตินะครับผม ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ สองพันสองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับผมใบตัดสิบสี่นิ้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับตู้เชื่อมเดี๋ยวจะ ทดลองให้ดู อี พี หน้านะครับ อันนี้ก็ใช้กับ ใบตัดก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะทดลองกับตู้เชื่อม ให้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับสำหรับ PO.LO ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับไม่ถึงหมื่นบาทนะครับ ซื้อจาก Shopee นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ